มาเจอกันอีกครั้งใน EP ที่ 3 หรือว่าตอนที่ 3 ครับผม EP นี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของการจัดการโคนมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ จากครั้งก่อนนะครับ EP ที่2นะครับเรา ได้รับข้อมูลนะครับ จากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พิชาติ เขจรศาสตร์นะครับผมว่าในเรื่องของมุมมองและความท้าทายของการผลิตโคนมในประเทศไทยในยุคปัจจุบันนั้นนะครับได้พูดใน EP ที่2นะครับในหัวข้อว่าการพัฒนาอย่างยั่งยืนกับการผลิตโคนม แต่นี้นะครับ EP ที่3ครับย้ำการจัดการโคนมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมดูซิว่าโคนมนะครับจะเป็นจำเลยหรือเปล่าครับที่มีความผิดในการที่จะไปทำลายสิ่งแวดล้อมหรือว่าปล่อยแก๊สพิษต่างๆแก๊สมีเทนแก๊สอะไรต่อมีอะไรหรือเป็นมลภาวะต่อมลพิษต่างๆเรามาฟังท่านอาจารย์นะครับผมให้ข้อมูลครับเรียนเชิญครับ
ครับมาเจอกันอีกแล้วครับขอบคุณพี่ยุทธนานะครับในตอนนี้เราก็จะมา พูดคุยแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ข้อมูลว่าจริงๆแล้วเนี่ย โดยธรรมชาติของสัตว์เคี้ยวเอื้องหรือโคนมนะครับ ที่มีกระบวนการในการ เขาเรียกว่าการหมักย่อยอาหารในกระเพาะส่วนหน้าของเขานะครับมีกระเพาะหมักขนาดใหญ่นะครับ
อืมฮึ ครับผม อือฮึ
ซึ่ง เป็นธรรมชาติของเขาแต่เราก็มองประเด็นที่ว่า เพราะการปลดปล่อยแก๊สที่มันเป็นแก๊สเรือนกระจกหนึ่งในนั้นก็คือแก๊สมีเทนที่มี ความสำคัญและมีผลกระทบกับ การทำลายชั้นบรรยากาศที่เรารู้กันก็คือ เรือนกระจก
ครับผม
ของเราโอโซนเราก็ถูกทำลายไปเพราะว่ามีแก๊ส
อือฮึ
ที่ไปทำลายทำชั้นบรรยากาศให้เสียหายนะครับ และก็จริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลจริงๆแล้วเนี่ยในภาคอุตสาหกรรมมีการปลดปล่อยแก๊สที่มันเป็นแก๊สเรือนกระจกนี้ค่อนข้างเยอะจริงๆแก๊สเรือนกระจกไม่ใช่แก๊สมีเทนอย่างเดียว
ครับ ครับ
คาร์บอนมอนอกไซด์ไนตรัสออกไซด์
อือฮึ
แก๊สมีเทนและแก๊สอื่นๆที่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันซึ่ง
อือฮึ
มันก็มีผล แม้กระทั่ง CFC ที่มาจากสารให้ความเย็น
ครับผม
แอร์ต่างๆนะครับนั่นก็ใช่ในส่วนหนึ่งที่ถ้ามันเล็ดลอดออกไปก็มันยิ่งทำลายชั้นบรรยากาศมากกว่าแก๊สมีเทนด้วยซ้ำจริงๆแก๊สมีเทนมันเกิดขึ้นโดยกระบวนการหมักอย่างที่ผมนำเรียนก็คือโดยธรรมชาติของสัตว์เคี้ยวเอื้อง
ใช่ใช่ อือฮึ อือฮ
เพราะว่า
ึ
มีจุลินทรีย์จำนวนมหาศาลที่อยู่ในกระเพาะหมักเนี่ยเขาทำงานอยู่ตลอดเวลา
อือฮึ
ซึ่งมันก็เป็นการอาศัยพึ่งพากัน ในตอนที่แล้วผมได้นำเรียนว่าจริงๆแล้วผลพลอยได้ทางการเกษตรทั้งหมดที่เป็นไฟเบอร์ที่เป็นเศษเหลือจากการเกษตรว่าใบอ้อยไม่ว่าจะเป็นซังข้าวโพดต้นข้าวโพดที่หลังจากการเก็บเกี่ยว
ครับ
แม้กระทั่งฟางข้าวก็แล้วแต่นะ กลายไปเป็นอาหารที่มีความสำคัญกับสัตว์เคี้ยวเอื้องทั้งนั้นทั้งโคเนื้อโคนมนะครับ
ครับ อือฮึ
ขาดไม่ได้ ซึ่งเป็นอาหารหลักด้วยแต่ในทางกลับกันเนี่ยคนเราหรือสัตว์กระเพาะเดี่ยวเนี่ยย่อยไม่ได้นะครับเพราะว่าเราไม่มีน้ำย่อยที่จะไปย่อยเซลลูโลสนั่นเอง
อืม ครับ อือฮ
แต่
ึ
ความพิเศษของ โคนมหรือสัตว์เคี้ยวเอื้องก็คือมีจุลินทรีย์จำนวนมหาศาล
อืม
พี่ยุทธนารู้ไหมครับว่าใน 1 ซีซีเนี่ยถ้าเราเอาของเหลวที่มาจากกระเพาะรูเมนออกมาส่องดูภายใต้กล้องจุลทรรศน์
อืม
มีจุลินทรีย์จำนวนมหาศาลแบคทีเรียนับได้ประมาณ 10 ยกกำลัง 10 ถึง 10 ยกกำลัง 12 เซลล์ต่อมิลลิลิตรนะครับ
โอ้โห โอ้โห
อันนี้แค่แบคทีเรียนะครับ
ครับผม
ยังมีโปรโตซัวยังมีเชื้อราที่หรือจุลินทรีย์ในกลุ่มอื่นที่
อื ม
อยู่ในนั้น
อืมฮึ
ซึ่งการทำงานของจุลินทรีย์อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน
ครับผม
จุลินทรีย์ก็มีอาหารจากโค
อื
โคก็ได้ประโยชน์จากการทำงานของจุลินทรีย์จากกระบวนการหมักนั่นเอง
ม อืมฮึ
เพียงแต่ว่าจุลินทรีย์มันมีประโยชน์ครับ
จุลินทรีย์มีประโยชน์เนาะ อืม
เรายังทานยาคูเพื่อที่จะได้จุลินทรีย์ในการที่จะ
ครับผม
จุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์
พรีไบโอติก
ทำงานพรีไบโอติกในร่างกาย
อ๋อ
แต่อันนี้จุลินทรีย์ที่อยู่ในกระเพาะเนี่ย นอกจากเขาจะช่วยในการย่อยอาหารของโคแล้วเนี่ย เซลล์เขาเองเนี่ยเวลาตายไปก็จะกลายเป็นแหล่งกรดอะมิโนที่สำคัญให้กับตัวโคด้วย
อ้อ
เห็นไหมฮะ นี่คือ
อืม
ผลประโยชน์ที่มันเกิดขึ้น
อืมฮึ
ของเสียที่มันเกิดจากกระบวนการหมักของจุลินทรีย์
ครับผม
กลับกลายเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวสัตว์ นั่นก็คือกรดไขมันสายสั้นๆ
อืม
ที่ตัวโคก็จะถูกดูดซึม ก็จะดูดซึมเอาสารพวกนี้เข้าไปใช้ประโยชน์เป็นแหล่ง
พลังงาน
substrate เป็นแหล่งพลังงานต่อไป
อะ
ในกระบวนการเมตาบอลิซึมในร่างกาย
ฮะ ครับ
ในการที่เอาไปสร้างน้ำนม ในการที่จะเอาไปสร้างเนื้อ
ครับผม อือฮึ
เห็นไหมฮะ
อือฮึ
อันนี้คือเป็นธรรมชาติของเขา แต่เรามองว่ามันเป็น ประโยชน์มหาศาล สิ่งที่เป็น biomass ที่เหลือทิ้งจากการเกษตรเนี่ยปีหนึ่งหลายล้านตันนะครับทั่ว
ครับผม
ประเทศ แม้แต่ฟางข้าว
อือฮึ
ที่เราเกิดปัญหาเนี่ย ถ้าไม่เอามาเป็นอาหารเนี่ยไปเผาเนี่ย เกิดอะไรขึ้นครับพี่ยุทธนา
อือฮึ
สร้างแก๊สเกิดขึ้นมหาศาล เห็นทันตา
ครับผม อือฮึ
ทำลายชั้นบรรยากาศ ไม่ถึงขั้นทำลายชั้นบรรยากาศ ฝุ่น PM เต็มไปหมดเลย
ครับ
เห็นไหมครับ
แค่สิ่งแบบมันหมักหมมกันกลิ่นก็รำคาญแล้วอา
ใช่ เพียงแต่ว่าเราปรับเปลี่ยนเอามาใช้ประโยชน์เป็นอาหารให้กับโค
ครับผม
กระบือ สัตว์เคี้ยวเอื้องกลุ่มอื่นๆ
อืม
มันเป็นการเพิ่มมูลค่า เปลี่ยนจากของเหลือทิ้งนั้นไปเป็นอะไรพี่ยุทธนารู้ไหม
อาหารสัตว์ใช่ไหม
จากอาหารสัตว์ที่คนก็กินไม่ได้
อา
สร้างมลภาวะก็คือถ้าไปเผาก็ฝุ่นควัน
ครับผม ครับ PM อะฮะ
PM 2.5 ใช่ไหม เปลี่ยนจากตรงนั้นมาเป็นอาหาร
อืม
สัตว์เคี้ยวเอื้องก็จะเปลี่ยนจากอาหารที่เราใช้ไม่ได้เนี่ยเอาไปเป็น
ครับผม
เนื้อ
อา
คุณภาพดี
คือเขาดีเนาะเขากินได้ในสิ่งที่เรากินไม่ได้
เขาดีครับเขากินใช้ประโยชน์ได้ในสิ่งที่เรากินไม่ได้
อะฮะ
ไปเป็นนมที่เป็นนมที่มีคุณภาพ
ครับผม
เป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญของอาหารมนุษย์นั่นเอง
ครับอืม
ผมถึงมองว่าเนี่ยคือความสำคัญบทบาทของเขาที่เขา action ในส่วนที่ มีคุณค่ามีประโยชน์มากกว่าการเป็นอาชีพอย่างเดียว
ครับผม
นะครับ แต่เพียงแต่ว่าในกระบวนการที่ process ที่เกิดขึ้นในภาพเมื่อกี้
ครับ
ที่พี่ยุทธนันท์ได้นำ แสดงให้เห็นถึงกระบวนการธรรมชาติของเขาจุลินทรีย์ทำงานมันก็จะมีแก๊สเกิดขึ้น
อืมฮึ
เราจะเห็นว่าโดยธรรมชาติเนี่ยสัตว์เคี้ยวเอื้องเขาก็จะเคี้ยวไปเรื่อยๆในจังหวะที่เขาเคี้ยวก็มีแก๊สเกิดขึ้นเขาก็จะเรอออกมา แก๊สพวกนี้ก็จะถูกปลดปล่อยออกมา
อืม ครับผม
แต่แก๊สตัวนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็น bioenergetic ที่มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติและมีการ
ใช่ครับใช่
วัฏจักรการสลายตัวโดยธรรมชาติต้องอาศัยระยะเวลาช่วงหนึ่ง
ครับผม ครับผมครับ
ถ้า เพียงแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีการสะสมในปริมาณในชั้นบรรยากาศเยอะ
อ่าฮะ
มันเขาเรียกว่า มันสลายตัวไม่ทัน
ครับผมอืม
มันก็มีผลกระทบกับ
อืม
เป็นม่านหมอกที่ทำให้อุณหภูมิของโลกนั้นเพิ่มมากขึ้น
อื มอืมอืม
แค่นั้นเองสิ่งที่จะทำได้คือเราไปจัดการให้มันมีการปลดปล่อยลดลงซะซึ่งเป็นงานวิจัยที่ผมก็ทำอยู่ก็ขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดนึงว่าผมทำอะไรบ้างในส่วนที่
อืม อืม ครับ ครับ
ในการทำงานที่ผ่านมาตั้งแต่จบมาแล้วก็
อืม
ทำงานมาวิจัยมาที่เกี่ยวข้องก็คือ เป้าหมายก็คือเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการการทำงานของจุลินทรีย์ในกระเพาะเนี่ยให้เขาทำงานได้มีประสิทธิภาพดีที่สุด
อืม อืมอืม
ลดการสร้างแก๊สเนี่ยให้น้อยที่สุด
อืม
ซึ่งมันก็มีจุลินทรีย์บางกลุ่มที่ผลิตโดยตรงนั่นก็คือพวก
อืม
methanogenic bacteria
อืม
แบคทีเรียกลุ่มที่ผลิตแก๊สมีเทนโดยเฉพาะ
โอ้เน้นที่มีเทนเลยอืม
เน้นที่ตัวนี้เลย methanogenic bacteria เป็นกลุ่มที่ผลิต ซึ่งมันก็ในสปีชีส์นี้ก็มีหลายตัวที่ผลิต
ครับผม
และมันก็อยู่ในธรรมชาติทั่วไปด้วยนะ ในแปลงข้าวในนาข้าวในสิ่งแวดล้อมทั่วไป
อืม ครับ
เพียงแต่ว่าเราไม่ได้พูดถึงในกลุ่มนั้น เขาก็ผลิตเหมือนกันในแปลงข้าว
อืม
เราจะสังเกตเห็นไหมฮะ ในน้ำลำคลองที่มีฟองน้ำที่ผุดขึ้น
อ่า
อันนั้นคือจุลินทรีย์ที่ผลิตแก๊สแอมโมเนียไนตรัสออกไซด์
อ่า มีประโยชน์ยังไงฮะงั้น
ซึ่งมันเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว
ธรรมชาติอืม
ครับ แต่ เพราะว่าในสัตว์เคี้ยวเอื้องเขามีอยู่ในนั้น
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นจำเลย ถ้าเปรียบเทียบกับส่วนเกษตรส่วนอื่นเนี่ยแค่ 18% ที่มาจากตัวสัตว์เคี้ยวเอื้องนะครับ
อืม
ถ้าเทียบกับอุตสาหกรรมอื่นเนี่ย น้อยมาก
อืมอืม
น้อยมากไม่ถึง 40% ด้วยซ้ำ
อ๋อ
ในภาคการเกษตรถ้าเทียบกับอุตสาหกรรมกับการขนส่งอื่นๆเนี่ย
ครับ อืม
ปล่อยแก๊สเรือนกระจกมหาศาลมากกว่านั้น
อืมอืม
นะครับ เพียงแต่ว่าเรามองข้ามตรงจุดที่คุณค่ามากเกินไป
อืมอืม
อันนี้ขอแก้ต่างนะครับ แก้ต่างให้แล้วมันมีประโยชน์มากกว่า
ใช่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  ใช่ใช่ใช่
นะครับ มีคุณค่ามากกว่า
ทั้งที่เขาก็ได้เป็นอาหารด้วยนะอาหารมนุษย์อืม
เปลี่ยนจาก ใช่เปลี่ยน อาหารที่เรากินไม่ได้ที่เป็นมลภาวะถ้าไปเผา
อืม
แล้วเอากลับมาเป็นอาหารโคที่มีคุณภาพ แล้วก็ เปลี่ยนไปเป็นน้ำนมหรือเนื้อที่มีคุณภาพให้กับ เป็นอาหารของมนุษย์
อืมฮึครับผม
เห็นไหมครับ นี่คือเรื่องที่ผมอยากได้นำเรียนไขข้อประเด็นที่สำคัญ ที่เหลือก็เป็นวิจารณญาณของท่านที่จะต้องไปชั่งน้ำหนักเอานะฮะ
อืมฮึ
และสิ่งที่ผมทำก็คือ การปรับเปลี่ยนกระบวนการหมักการทำงานของจุลินทรีย์ให้มันมีประสิทธิภาพและมีความเหมาะสม
ครับ
ก็โดยธรรมชาติเขาก็มีอยู่แล้วก็คือในพืชมันมีสารสำคัญ
อืมฮึ
พี่ยุทธนารู้จักในพืชที่มันมี สารแทนนินไหมฮะแซโปนิน
อืมอืมอืมครับ
ในกาแฟเราก็มีนะครับ
โอเคครับอ่า
สารในพืชที่มีแทนนินสูงๆก็จะมีรสฝาด
อ๋อ
ผมยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดมังคุด
อ๋อฮะ
เปลือกมังคุดถ้าพี่ยุทธนาทานมังคุด
อ๋อ สีดำสีม่วงอะไรเงี้ยอืม
ทานเนื้อเสร็จลองชิมเปลือกดูนะครับ
พอดีซื้อมาเลยครับช่วงนี้มังคุดเยอะครับหน้านี้เดี๋ยวกลับไปจะไปกินเปลือกมันนะฮะ
<laughs> ครับ เปลือกอย่าทิ้งครับมันมีประโยชน์และก็ได้พัฒนาไปเป็น
ครับผม
Product ที่ช่วยปรับเปลี่ยนกระบวนการหมักหรือปรับเปลี่ยนจุลินทรีย์ที่มันผลิตแก๊สมีเทนโดยใช้สารเขาเรียกว่าเป็นสาร
อืม
secondary compound
ครับผม
ที่มันมีอยู่ในธรรมชาติของพืชอยู่แล้วนะครับ
อืม
ยิ่งในเขตร้อนเราเนี่ยมีเยอะสารพวกนี้มีเยอะเพียงแต่ว่าเราไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์ในธรรมชาติเนี่ยโคเขาก็จะไปกินผลไม้หรือพืชที่มีใบที่มีสารประกอบแทนนินสูง
อืม อ่าฮะ
นะครับโดยธรรมชาติอยู่แล้วเพียงแต่ว่าระบบการเลี้ยงเขาปรับเปลี่ยนไป
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไม่ได้ปล่อยเลี้ยงเหมือนสมัยก่อนเราเอาอาหารถ้าไปกินฟางมันก็ไม่มีสารพวกนี้เนาะ
อ่า อ่าใช่ใช่
ดังนั้นเราต้องหา มาในปริมาณที่เหมาะสมแล้วเอาไปเสริมลงไปในอาหาร
อ๋อใช่ใช่เพราะแต่ก่อนเนี่ยเลี้ยงธรรมชาติเนาะอาจจะมีพวก
ใช่
รสฝาดมีบ้างนะในป่าเนาะอะไรนะผักต้งผักติ้ว
รสฝาดมีมากในป่า เยอะใช่หมดเลยพี่ดังนั้นเนี่ย
<laughs> เออ อืม
การที่ปรับเปลี่ยนระบบการเลี้ยงมาอยู่ในคอกการเลี้ยงโคขุนอยู่ในคอกการเลี้ยงโคนมไม่ได้ปล่อยแปลง
อืม
ดังนั้นนี่สารที่เป็น secondary compound เขาได้รับในปริมาณที่คือบางทีอาจจะไม่ได้รับเลย
อืมอืม
กินอาหารข้นอย่างเดียวกินฟางเกษตรกรจะเลี้ยงแบบนี้
ครับผม
ดังนั้นนี่มันก็เลยมีการปลดปล่อยแก๊สมีเทนในอัตราที่สูง
อ๋อ
วิธีการที่ง่ายที่ผมได้ทำแล้วก็ศึกษา ทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการปรับเปลี่ยนกระบวนการหมักปรับเปลี่ยนจุลินทรีย์ในกระเพาะรูเมนเนี่ยให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุดการ
อืมฮึ
moderation นะครับก็เสริมสารพวกนี้ไปในระดับที่เหมาะสมในอาหารข้นแค่นั้นเองนะครับเห็นไหมฮะจากผลไม้เปลือกผลไม้ที่พี่ยุทธนาทานเนื้อข้างในแล้วโยนทิ้ง
ครับ อืม ไร้ค่า อืมไร้ค่า
กลับเอามาใช้เป็นประโยชน์ที่ช่วยลดกับสิ่งแวดล้อมได้ด้วยอันนี้คือสิ่งที่
อืม
กำลังทำแล้วก็มีหลายๆหลายๆส่วนหลายๆภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่แค่ในไทยเราอย่างเดียวแต่ไทยเราได้เปรียบเพราะมีพืชพวกนี้เยอะ
อ๋อ
ในประเทศที่อยู่ในเขตร้อน
ครับผม
ละตินอเมริกาเองเขาก็ใช้
ครับ
อเมริกาเองพี่ยุทธนารู้ไหมตะไคร้ที่เรากินเนี่ย
อืม อืมฮึ
แมคโดนัลล์ บริษัทแมคโดนัลล์ที่ ทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารพวกนี้เนาะ
แฮมเบอร์เกอร์
ใช่ครับเบอร์เกอร์เขาให้
อืม
นโยบายเลยเนื้อโคที่เลี้ยงด้วย ตะไคร้เสริมการเสริมตะไคร้ผงซึ่งเป็นงานวิจัยที่ผมทำตั้งแต่สมัยโน้นเลย
ว้าว
ช่วยในการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ว้าว
มันเกิดขึ้นใน generation ทศวรรษที่แล้วแล้วนะครับในการนำ
ครับผม
plant secondary compound มาใช้
ว้าวอืม
ก็บ้านเราได้เปรียบมีเยอะหลายตัวตอนนี้ผมกำลังยังทำหลายๆตัวที่เรา
ครับผม อื
เรายังไม่รู้ในบ้านเรา
ตะไคร้เขามีเพียงพอไหมครับจะได้ส่งเสริมเกษตรกรบ้านเรา
น้ำมันหอมระเหยไงครับ
เออฮะ
น้ำมันหอมระเหยที่อยู่ในตะไคร้
อืม อ๋อฮะ
แต่ไม่ใช่ตะไคร้หอมนะตะไคร้แกงที่เรากินกันเนี่ย
ตะไคร้แกงเครื่องครัวนี่แหละตะไคร้ทำอาหาร
เอามาทำเป็น ใช่ครับเอามาอบแห้งแล้วก็ทำเป็นผงเสริมครับ
อืม ครับผม
ต่อไปเราอาจจะได้กินเนื้อหรือนมที่มีกลิ่นสมุนไพรมากขึ้นเป็น
อืมฮึ
เขาเรียกว่าเป็นค็อกเทล mix herbal
อืมฮึอืมฮึ
ก็จะเป็นการเพิ่มเขาเรียกว่าการเชื่อมโยงในระบบ ของการผลิตนะครับ
ครับ
เกษตรกรปลูก สมุนไพรพวกนี้ ไม่ใช่เฉพาะเอาไปเป็นอาหารคนอย่างเดียว
ครับ
สามารถที่จะเอามา เสริมมาเป็นอาหารสารเสริมในตัวสัตว์ได้
ครับ
และปัจจุบันเขา รณรงค์ในการใช้สารเสริมที่มาจากธรรมชาติ
อืมฮึ
ลดการใช้สารหรือยาปฏิชีวนะ
ครับผม
ซึ่งมันมีผลตกค้างที่กระทบกับสุขภาพของผู้บริโภคเห็นไหมฮะนี่คือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้ว
โอ้โห ครับผมอืม
ถ้าเราเอามาใช้เกิดประโยชน์ ให้มากที่สุดมันก็ลดการสูญเสีย
อืมฮึ
สิ่งเหล่านั้นและก็เพิ่มมูลค่าให้กับ
อืมฮึ
การเกษตรได้ด้วย
ครับ
จริงๆผมก็ทำเยอะ ในส่วนที่ทำมาก็มีหลายตัวนอกจากเปลือกมังคุดยังมีเปลือกอื่นนะตะไคร้ก็ยังใช้ทำ
อืม ครับผม
ใบชะพูก็มีสารหลายๆตัวที่มันเกี่ยวข้องซึ่ง
ครับ
ก็ยังต้องการจำเป็นที่จะต้องศึกษาต่อไปว่ามันมีสารอะไรบ้างที่จำเป็นยิ่งถ้าเราอยู่
โทษครับอาจารย์ครับไอ้งานวิจัยของอาจารย์เนี่ยคือหมายความว่าให้กินยังไงครับ
ครับ เสริมในระดับที่เหมาะสมจริงๆเราก็ไม่รู้ว่าในพืชชนิดนั้นเนี่ยมีสารอะไรอยู่บ้าง
อ๋อฮะ
เราเพียงแต่อนุมานว่ามันน่าจะมีสารพวกนี้ซึ่งมันเป็นธรรมชาติของพืชที่มันมีสารพวกนี้อยู่แล้วเขาเรียกว่าเป็น
ครับ อ๋อ
สารทุติยภูมิในพืช plant secondary compound ซึ่งมันอยู่ในพืชทุกชนิดอยู่แล้วจะมากจะน้อยก็แล้วแต่
อ๋อ ครับ อืมครับ
ซึ่งสารพวกนี้เราเอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ในระดับที่เหมาะสมมากเกินไปก็ไม่ดีเนาะ
อืม
เพราะว่าสมุนไพรบางชนิดเนี่ยมันมีฤทธิ์ในการควบคุมหรือต้านจุลินทรีย์
อ่า
เราไม่อยากให้มันไปทำลายจุลินทรีย์ที่มันเป็นประโยชน์ในกระเพาะ
อืมฮึ
ดังนั้นเราก็ต้องมาศึกษาว่าตัวไหนที่มันมีผลที่ไม่ทำลายจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์นะแต่ไปควบคุมจุลินทรีย์ที่มันไม่เป็นประโยชน์อย่างเช่น
อืมฮึ
methanogenic bacteria ที่ผมได้นำเรียนตั้งแต่ต้นเมื่อกี้นะครับ
กินมากกินน้อยมีผลไหมฮะ
เราก็ต้องมาหาระดับที่เหมาะสม
โอเค
optimum level ที่เราต้องเสริมเข้าไปให้มันได้เหมาะไม่ทำลายจุลินทรีย์จน
อืม
กระเพาะวัวทำงานไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากให้มันเกิดอย่างนั้น
อืม ฮึ อืมฮึ
เป้าหมายก็คือลดประสิทธิภาพของ ลด
มีเทน
เพิ่มลดมีเทนลดการปลดปล่อยแก๊สมีเทน
อ่า ฮะ ครับผม
เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของจุลินทรีย์กลุ่มที่เป็นประโยชน์โดยเฉพาะกลุ่มที่ย่อยเยื่อใยไฟเบอร์ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับผม
มากไปกว่านั้นพี่ยุทธนารู้ไหมครับ
อืมฮึ
plant secondary compound มันมีตัวอื่นเยอะแยะมากมายเลย
อืมฮึ
เรามุ่งเน้นกันให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือ สารที่มันเป็นต้านอนุมูลอิสระ
อืมฮึ
กินไปแล้วมันยังมีผลกับต้านอนุมูลอิสระแล้วมันยังไป กับผลิตภัณฑ์ได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นไปในเนื้อเป็น
อือฮึ
ในนม ซึ่งก็จะเชื่อมโยงกับ
อ๋อ
functional food ที่ผมจะได้นำเสนอได้ให้ข้อมูลในลำดับถัดไปนั่นเอง
อื ม อ๋อ
นั่นแหละคือสิ่งที่เราคาดหวังว่ามันจะเกิดขึ้น
อืม
antioxidant ต่างๆ พวกนี้ถ้ามันไปอยู่ product แล้วใครได้ประโยชน์ครับ ผู้บริโภคอย่างพวกเรานั่นเอง
อืม อะฮะ เออมันไม่ได้ตกไปอยู่แค่วัวนะครับ
ไปอยู่ ไม่ได้อยู่แค่ในตัวในโคเท่านั้น
อ๋อมาเป็นมันเข้าไป
มันยังไปอยู่ในผลผลิตที่จะไปสู่ผู้บริโภคในลำดับถัดไป
ในตัว อืม ครับคนกินวัวก็ได้ประโยชน์ด้วย
ในเนื้อในนม
อืม
พี่ยุทธนันจินตนาการย้อนกลับไปในสมัยก่อนทำไมเขาบริโภคเนื้อ
อือฮึ
ที่เป็นเนื้อสด เนื้อดิบแล้วก็ต้องใส่น้ำดีน้ำเพี้ยอะไรพวกนี้
อืมอือฮึ อาๆอ๋อ
พอจะจินตนาการออกใช่ไหมครับ เขาก็จะได้สารพวกนี้ที่มันอยู่ในอาหารวัว สมัยก่อนนี่วัวกินแทะเล็มเดิน
ครับๆๆๆครับ
กินอาหารพวกนี้ไปอยู่ในตัว ดังนั้นเนี่ยสาร
ครับ
antioxidant นี่ก็จะสูง
อ๋อ นี่ไม่ได้กินอะไรกันเล่นๆนะครับสมัยก่อนนะพูดถึงสมัยก่อน
อันนี้เป็นการที่จะหาคำตอบยืนยันในสมัยก่อนว่ามันเกิดขึ้นอย่างนี้จริงๆ
ครับผม
และก็มีงานวิจัยไม่ใช่เฉพาะที่ผมทำอย่างเดียวมี review paper อื่นๆ นักวิจัยในประเทศอื่นที่เขากำลังมุ่งเน้นในเรื่องของการ เพิ่มปริมาณสาร antioxidant ใน อาหารสัตว์ เพื่อที่จะไป ตกไปยัง ผู้บริโภคหรือผลิตภัณฑ์ไปกับ
ให้ได้รับคุณค่าแล้วก็คุณประโยชน์ด้วยอืม
เป็นประโยชน์ ให้ได้รับคุณค่ามากขึ้น เดี๋ยวต้องติดตามใน EP ต่อไปในตอนต่อไปก็แล้วกันนะครับซึ่งเราก็คาดหวังว่ามันจะ
<chuckles> อะฮะ
ตกค้างไปในผลิตภัณฑ์เนื้อกับนมมากน้อยเท่าไหร่นั้นก็ต้องไปวัดกัน
อืม ต้องไปวิเคราะห์อีกทีหนึ่งอื
เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในลำดับถัดไปว่า
ม
มันจะมีการตกค้างมากน้อยแค่ไหนหรืออะไรยังไง เห็นไหมคะ ในตอน
อือฮึ
นี้ EP นี้ผมก็จะสรุปให้ฟังว่า
อืม
แก้ต่างให้แล้วนะครับ พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมโคเนื้อทั้งหลาย
อืมอือฮึ
เราไม่ได้เป็นจำเลยของสังคม ซึ่งมันก็เป็นธรรมชาติ
อือฮึ
ถ้าหากเปรียบเทียบกับ ในภาคอุตสาหกรรม ในภาคการขนส่งเนี่ยเรายังทำลายชั้นบรรยากาศมากไม่เท่านั้นนะครับ อย่างน้อย
อือฮึ
อย่างไรก็ตามเราก็ไม่ได้ละทิ้ง เราก็ยังต้องปรับเปลี่ยนกระบวนการเพื่อให้มันเกิดความยั่งยืน และก็ การผลิตโคนมเนี่ยให้อยู่คู่กับพี่น้องเกษตรกรต่อไป และก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้ อย่างที่ผมได้นำเสนอให้ข้อมูลเมื่อกี้ เจอกันในตอนต่อไปนะครับสำหรับใน EP นี้ขอไว้แค่นี้ครับ
ครับใน EP นี้ท่านก็ให้สาระความรู้นะครับในเรื่องของการจัดการโคนมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเราได้รับฟังไปแล้วนะครับหลักๆก็คือการจัดการนะครับในเรื่องของ การปลดปล่อยแก๊สมีเทนนะครับในกระเพาะของวัวนะครับผมในกระบวนการของการเลี้ยงนะครับผมซึ่งท่านก็แก้ต่างนะครับหรือว่าเล่าความเป็นจริงให้เราฟังนะครับว่ามันเป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติมันน้อยมากนะครับเกษตรกรที่เลี้ยงวัวนะครับก็ ก็เป็นธรรมชาติครับเลี้ยงวัว แล้วก็ผลิตอาหารให้กับคนเรานะครับซึ่งเป็นส่วนน้อยมากที่เกษตรกรที่เลี้ยงวัวนั้นจะผลิตก๊าซมีเทนหรือว่ามีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับถือว่าน้อยมากนะครับผมซึ่งอุตสาหกรรมต่างๆ กระทบกับก๊าซเรือนกระจกมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับเป็นอะไรที่ มีประโยชน์แล้วก็ได้รับความรู้เพิ่มมากขึ้นนะครับเกี่ยวกับ ก๊าซเรือนกระจกหรือว่าภาวะโลกร้อนนะครับเกี่ยวกับก๊าซมีเทนนะครับ ทีนี้ก็คงจะต้องพบกับใน EP ต่อไปก็คือ EP 4 ในตอนที่4นะครับในตอนที่4นี้เป็น เกี่ยวกับอะไรครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยวขอเกริ่นไว้เบื้องต้นนิดหนึ่งก็คือเรามาตามดูว่าสารที่เราเติมเข้าไป ในอาหารสัตว์ที่เป็น feed additive ไปแล้วเนี่ยจากพืชเนี่ยมันน่าจะมีองค์ประกอบสาร antioxidant แล้วมันไป ตกอยู่ใน Product ผลิตภัณฑ์เนื้อนมอย่างไรเดี๋ยวรอติดตามครับ
อ๋อ
มีสารตัวไหนน่าสนใจหลายตัวครับ
ครับ ติดตามนะครับใน EP ที่4นะครับในตอนที่4ในตอนต่อไปครับ